สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกครับกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายไปซุหม่องครับพ้อหยังก็ถ่ายไป มื้อนี้มาลองเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาอีกจักเทื่อหนึ่งครับ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศ รถจักรไฟฟ้าดีเซลไฟฟ้า ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ที่โรงรถจักรดีเซลของเขตบางซื่อ ที่กำลังเคลื่อนอยู่ก็จะเป็นรถ4214 เพิ่นกำลังสิเคลื่อนตัวออกจาก โรงรถจักร บางซื่อ เพิ่นก็สิเคลื่อนตัวออกมาซับรางแล้วก็ไป ทางหน้าล่ะครับ ซับไปซับมาแล้วก็มีทางไปตามรางเขาล่ะครับผมก็บ่รู้ดอกเฮาบ่แม่นพนักงานเนาะ ได้มานั่งลักถ่ายเอาซื่อๆนี่ล่ะ ไอ้4214นี่เป็นเลขรถ มีบริษัทอัลสตอมเพิ่นเป็นผู้สร้างครับ Alsthom Henschel Group เอิ้นว่า Alsthom AHK พุ่นเด้ โอ้ยเว้าภาษาอังกฤษก็ได้บัดนี้ อันบริษัทอัลสตอมนี่ ของเยอรมนีเด้เอ้า คืออันหนึ่งคือว่าอยู่ฝรั่งเศสเพิ่นว่า Alsthom Henschel Group นี่อยู่เยอรมัน เป็นชื่อที่มาของชื่อรถรุ่นนี้เพิ่นว่า มีทั้งสิ้นก็30คันตั้งแต่เลข4201จนฮอดอัน4230รถอันนี้ก็เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้ามีแรงม้าอยู่ 2,400 แรงม้า ที่ 1,500 รอบต่อนาที น้ำหนักเพิ่นยามจอดก็ 77.5 ตันบัดอันรถเพิ่นแล่นเฮ็ดงานก็ 82.5 ตัน ราคานี่แพงเติบอยู่เด้คันหนึ่งก็ อัน 23,541,744 บาท 98 สตางค์ เอาเข้ามานี่ก็พ.ศ. 2523พุ่นแล้ว23จนฮอดซุมื้อนี้2564 40 ปี41 ปีพอดีครับพี่น้อง ทั้งเบิด30คัน มีทั้งเบิดน่ะนะบัดนี้เฮาก็มาเบิ่ง บรรยากาศรถเพิ่นแล่นไปแล่นมาอันนี้ก็มีแต่หัวรถจักรเด้ บ่ได้มีขบวนบ่มีหยังดอกเพราะว่าเพิ่นสิออกไปจักสิไปไสแหละสิไปเวียกไปงานเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้เพิ่นมีเวียกมีงานเพิ่นก็จั่งออก เติมน้ำมันแล้วพากันเบิ่งรถแล้วก็พากันไป บัดนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศเด้อบัดนี้ในบรรยากาศนี่ก็ รางนี่รางโรงรถจักรของ บางซื่อนี่คนก็ย่างไปย่างมาเด้บัดนี้ คนก็บ่ค่อยย้านหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้าอาจสิ ลึง เพิ่นลึงแล้วเพิ่นอยู่ในนี้เพิ่นก็เลยลึง ย่างออกกำลังกายแหน่ข้ามไปข้ามมา มีฮอดเด็กน้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เด็กน้อยย่างเล่นอยู่ตามทางรถไฟหมาก็มี แต่ว่ามันก็อยู่ไกลกันดอกเพิ่นก็คือสิรู้ สิลึงแล้ว อยู่เหิงก็ ภาษาไทยเราก็คุ้นชินเพิ่นว่า คันทางบ้านเราก็ว่าลึงเพิ่นลึงแล้ว บ่ย้าน ย่างไปย่างมา ก็ได้อยู่คันผมเคยไปย่างข้ามเทื่อหนึ่งอยู่ เหยียบแรงโพด ตรงกลางมีฮอดแก้ว บาดตีนบ่รู้เมื่อซ้ำ เลือดเต็มเกิบอยู่ ซั่นล่ะบัดแล้วก็ย่างตามร่องมันบัดนี้ซุมื้อนี้ย้าน เจ็บแล้วเด้ นี่ล่ะก็พามาเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักน้อย เว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเราเด้บัดนี้ ผมก็อยากลองเว้าเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจริงๆก็ เว้าไทยได้อยู่บางเทื่อก็สิตกไทยตกลาวปนใส่กันอีสานแหน่ โอ๊ยเว้ายาก จั่งซี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหั้นล่ะ แต่ก็สิมีรถรุ่นหลังมาอีก คันหนึ่ง คันหน้ามาคันหนึ่งคลิปหน้าก็สิมีอีกคลิปหนึ่งคลิปใหม่มาเรื่อยๆมาซอมเบิ่งแต่ว่า ผมก็สิลองเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับผู้ใดมักก็มาเบิ่งนำกัน บ่มักก็ให้เบิ่งคือเก่า บ่บังคับดอกแต่ก็อยากให้เบิ่งเบิ่งนำกันนี่ล่ะซอยแหน่ ซอยวิวผมแหน่ว่าซั่นซอยเบิ่งโฆษณาให้ผมแหน่ ก็นี่แหละครับมาเบิ่ง รถจักรดีเซลไฟฟ้า ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ผลิตโดยบริษัทอัลสตอมเฮนเซลกรุ๊ปเพิ่นว่า อัลสตอมเฮนเซลกรุ๊ปประเทศเยอรมนี คำว่าอัลสตอมก็ A เฮนเซลก็ H กรุ๊ปตัว K ได้เป็นภาษาเยอรมัน K กรุ๊ป เป็นที่มาของคำว่า Alsthom AHK รถรุ่นนี้ก็มีหลายคัน30คัน คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยลงไปแล้ว อัลสตอม4222คันนั้นก็ลงไปแล้ว4ตอง2นี่ เคยไปตกรางอยู่ทางลำปางครับบ่ฮอดเชียงใหม่ซ้ำ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะผมก็มาเล่าสู่กันฟัง ม่วนๆ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็อยากหัวเจ้าของว่าบ่ได้เว้าอีสานจักเทื่อ อยู่เฮ็ดงานก็มีแต่คนไทยนำกัน พวกคนเว้าภาษากลางเนาะ เราก็เว้าแต่ภาษากลางหลายหั้นนะ ซามมื้อซามคืนก็ โอ้ หยิบโทรศัพท์มาอัดเสียงเป็นภาษาอีสานบ้านเราซะ เพื่อสิได้ฮอด ได้เว้า คิดฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ 2 ปีแล้ว เพราะว่าโรคโควิดมา เราก็บ่ได้เมือเฮือนจักเทื่อ คาแต่อยู่กรุงเทพ ย้านเอาเชื้อเอาหยังไปแพร่ใส่พ่อแม่พี่น้องบ้านเรานี่ล่ะ ย้าน ก็จิตสำนึกสูงเด้ ผมก็ได้ ย้านหลาย ก็บ่เมือ จั่งซี้ล่ะ ก็จ่มปอดๆแปดๆนี่แหละครับ ผู้ใดมาเบิ่งมาฟังก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาติดตามมาซอมมาแยง ผมก็สิมีคลิปหลายคลิปอยู่ จริงๆก็ตามชื่อนั่นล่ะ ถ่ายไปเรื่อย จักถ่ายหยังล่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆอีหลี แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์ที่โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย เราก็เอาถ่ายใกล้ๆก็คือรถไฟนี่แหละครับ รถไฟก็เพื่อสิได้ข้อมูลนี่ก็ต้องไปค้นไปหาเด้ แต่ละรถมีเลขมีลายมีที่มาของมันเด้ คันนี้มาแต่ไสอยู่จั่งใดเอามาไส บ่แม่นว่าคิดอยากเว้าก็เว้าเด้ครับ แต่แรกก็ว่ามันก็บ่ง่ายเด้ บ่ง่าย แต่ว่าก็บ่ยาก ซุมื้อนี้ก็ขอบคุณอินเทอร์เน็ตอีหลีเด้ อยากรู้หยังกดเข้าไปหา หา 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 มีคนมาลงไว้หลายแล้ว ก็ขอบคุณผู้เอามาลงไว้นำ ขอบคุณข้อมูลวิกิพีเดีย แบบว่า ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกคนในนี่ล่ะ ที่มารับมาเบิ่งมาฟัง ก็บัดนี้ก็สิจบคลิปแล้ว ก็พาเบิ่งรถเบิ่งลาไปหมู่นี้ล่ะ ให้ผมจ่มปอดๆแปดๆผู้เดียว รถลาม้าช้างก็ Alsthom AHK นี่ล่ะ เด้อครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ Take Photo ก็ขอบคุณผู้ที่ฟังมาจนจบนี่แหละ ขอให้ถืกเลขถืกหวยรวยเบอร์ทุกคน ผู้ใดอยู่กับอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ฉีดวัคซีนก็บ่เป็นหยัง บ่ติดโรคบ่เป็นหยังเด้อ ไผได้เบิ่งจบนี่ ผมก็ขออวยพรทุกคนนั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สับตะไคร้ หัวสิไคร้ ใส่ให้เบิด มีหยังก็เอา อย่ากดโป้งลงเด้อ มันบ่ดีเด้ <laughs> เอาส่ำนี้แหละครับผม มื้อหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ